คุณปู่มีลูกกับคุณย่าประมาณ 4 คน คุณพ่อของผมเป็นคนที่ 3 ซึ่งในภายหลังนั้น คุณย่าก็ได้แยกออกไปอยู่ตามลำพัง ทิ้งลูกๆทั้ง 4 คนให้ญาติและปู่เป็นคนเลี้ยงดู หลังจากที่ลูกโตแล้วก็ได้มีงานทำและก็ได้มีครอบครัวกันหมดแล้ว ส่วนคุณย่าก็กลับมาด้วยวัยที่มีอายุมากแล้ว โดยที่ได้มาอยู่กับลูกๆ และก็ช่วยเลี้ยงหลาน โดยเฉพาะผมและน้องชาย ย่าจะเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด และในภายหลังที่ย่าได้กลับมาอยู่ที่บ้านผมนั้น ย่าของผมก็เริ่มที่จะเข้าวัด และก็อยากทำบุญ และก็ได้บุญเป็นระยะระยะ จนต่อมานั้น ท่านได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งในถุงน้ำดี และได้ติดเชื้อในกระแสเลือด จนได้เสียชีวิตลง เมื่ออายุประมาณ 63 ปี